สวัสดีครับกับผมนายคามินชาแนลขอตั้งสัจจะอธิษฐานบารมีครั้งที่ สองร้อยหกสิบห้า ประจำวันพฤหัสบดีที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจมหาเถรัง อะหังวันทามิทูระโต อะหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิสัพพะโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา ภรปตา ปัจเจกานันจะยังพรัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพะโส พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ ข้าพเจ้านายคามินชแนลขอตั้งสัจจะอธิษฐานบารมีครั้งที่ สองร้อยหกสิบห้า นี้ ขอให้ข้าพเจ้าได้ทำหน้าที่เป็นพระบรมมหาโพธิสัตว์ พระ sriariya maitreya ในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าพร้อมที่จะทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่แห่งนี้ ขอให้ข้าพเจ้าทำให้ประสบผลสำเร็จในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ